สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ อดีตสสนครศรีธรรมราชนายเทพไทเสนพงศ์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าตนขออนุญาตวิเคราะห์ผลสำรวจนิด้าโพลประเด็นคำถามว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งอยู่ครบเทอมหรือไม่ผลปรากฏว่าร้อยละ 41.68 ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้จนครบเทอมในปี 2570 รองลงมาร้อยละ 19.08 ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้อีกประมาณ 2 ปี ร้อยละ 16.87 ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้อีกประมาณ 1 ปีร้อยละ 11.99 ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้จนเกือบครบเทอมในปี 2570 ร้อยละ 9.77 ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้ไม่เกินสิ้นปี 67 และร้อยละ 0.61 ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ จะเห็นได้ว่าประชาชนเชื่อมั่นรัฐบาลอยู่ครบเทอมมีเพียงร้อยละ 41.68 ส่วนผู้ที่เห็นว่าไม่ครบเทอมรวมทั้งสิ้นร้อยละ 57.71 แสดงให้เห็นว่าประชาชนที่เชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่ครบเทอมมีมากกว่าผู้ที่เห็นว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอม นายเทพไทระบุว่าส่วนเหตุผลที่ประชาชนคิดว่ารัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอมมีหลายเหตุผลและมีน้ำหนักแตกต่างกันไปตนวิเคราะห์จากผลนิด้าโพลว่านำมาจากเหตุผล 4 ประการคือรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลผสมแต่ละพรรคการเมืองมีจุดยืนและอุดมการณ์แตกต่างกันมาจับขั้วกันเป็นรัฐบาลเงื่อนไขการไม่ต้องให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลจึงรวมตัวกันแบบผลประโยชน์เฉพาะหน้าและรวมตัวแบบหลวมๆสุ่มเสี่ยงต่อความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลจะทำให้รัฐบาลไม่ครบเทอม มีการยื่นคำร้องต่อองค์กรอิสระจำนวนมากให้ตรวจสอบรัฐบาลชุดนี้ว่ากระทำผิดหรือฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือไม่ เมื่อมีการยื่นคำร้องหลายฉบับก็มีโอกาสพลาดท่าทำให้รัฐบาลมีความผิดตามคำร้องฉบับใดฉบับหนึ่งจนทำให้รัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่ครบเทอมได้ นายเทพไทระบุว่าเกิดจากผลงานของรัฐบาลในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนที่รัฐบาลให้คำมั่นสัญญาโฆษณาชวนเชื่อไว้มากจนประชาชนตั้งความหวังไว้สูงแต่เมื่อรัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจล้มเหลวทำให้ประชาชนผิดหวังเกิดความไม่พอใจกดดันให้รัฐบาลต้องลาออกอยู่ไม่ครบเทอม มีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้มีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดการทุจริตเชิงนโยบายซึ่งเคยเกิดจากนโยบายประชานิยมในยุคของรัฐบาลทักษิณมาแล้วจนประชาชนต้องออกมาชุมนุมเดินขบวนขับไล่ทำให้รัฐบาลมีอันเป็นไปก่อนครบวาระได้เช่นกัน จากเหตุผล4ข้อนี้อาจมีข้อใดข้อหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลมีอันเป็นไปก่อนครบวาระ4ปีของรัฐบาลได้ผมเห็นข่าวโฆษกรัฐบาลขอบคุณประชาชนที่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอมสูงแต่ในข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นรัฐบาลกำลังหลงประเด็นเพราะคะแนนรวมของผู้เห็นว่ารัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอมรวมกันแล้วสูงกว่าที่เห็นว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอมนะครับ
มีการสำรวจความเห็นของประชาชน จากนิด้าโพล สอบถามความเห็นของประชาชนในประเด็นคำถาม ถามว่า รัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะอยู่ครบเทอมหรือไม่ คำตอบที่ได้ปรากฏว่าคำตอบจากประชาชนส่วนใหญ่ 41.68% บอกว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะอยู่ครบเทอม ส่วนความเห็นของประชาชนที่บอกว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะอยู่ไม่ครบเทอม ด้วยเหตุผลต่างๆหลายเหตุผล แต่ว่าเมื่อรวมแล้วเนี่ย ความเห็นของประชาชนกลุ่มนี้ ตกอยู่ประมาณ 57.71% ก็ถือว่าสูงกว่าความเห็นของประชาชนที่บอกว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ครบเทอมเนี่ยอยู่ประมาณ 16.03% ครับ นั่นแสดงให้เห็นว่า คนส่วนใหญ่ เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่ครบเทอม เพียงแต่ว่าไม่ครบเทอมด้วยเหตุผลใดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่หลากหลายความเห็น ที่นิด้าโพลสอบถาม ว่ารัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอมด้วยเหตุผลอะไรบ้าง ก็มีในหลายประเด็น แต่ว่าผมในฐานะผู้สังเกตการทางการเมือง จะวิเคราะห์ผลการสำรวจของนิด้าโพล ในประเด็น ที่เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้อาจจะอยู่ไม่ครบเทอม ด้วยเหตุผล 4 ข้อครับ ข้อแรก รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลผสม พรรคการเมือง ที่เข้ามาจับมือกันเป็นรัฐบาลจับขั้วกัน ล้วนแล้วแต่เป็นพรรคการเมืองที่มาจาก ต่างอุดมการณ์ต่างจุดยืนทางการเมือง เพียงแต่มารวมตัวกันเพื่อประโยชน์เฉพาะหน้า ต้องการที่จะขัดขวาง ไม่ให้พรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาล ก็เลยมารวมตัวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มีจุดยืนที่แตกต่างกันอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน ความเสี่ยง ในการทะเลาะกันแตกแยกกันขัดแย้งกันเนี่ยมีสูงมาก ซึ่งอาจจะทำให้รัฐบาลเนี่ยอยู่ไม่ครบเทอมได้ครับ 2มาจากคำร้องเรียน ต่อองค์กรอิสระว่ารัฐบาลชุดนี้ทำผิดกฎหมายทำผิดเงื่อนไข ของรัฐธรรมนูญเนี่ยเยอะมากหลายฉบับ ถ้ารัฐบาลชุดนี้ พลาดท่าให้กับคำร้องฉบับใดฉบับหนึ่ง ก็อาจจะทำให้รัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีอันเป็นไป แล้วก็อยู่ไม่ครบเทอมได้เช่นเดียวกันครับ 3 เกิดจากรัฐบาลชุดนี้ เป็นรัฐบาลที่ประชาชนคาดหวังไว้ ในเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ตอนหาเสียงพรรคเพื่อไทยโฆษณาไว้เยอะ บอกว่า ถ้าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจต้องให้พรรคเพื่อไทย โฆษณาชวนเชื่อไว้มากมาย ประชาชนก็ตั้งความหวัง คาดหวัง แต่ว่าถ้าหากว่ารัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จ ทำไม่ได้ตามที่หาเสียงไว้ ก็อาจจะเกิดกระแสไม่พอใจในหมู่ประชาชน เกิดกระแสสังคมกดดันมายังรัฐบาลจนรัฐบาลอยู่ไม่ได้รัฐบาลต้องลาออก อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่อยู่ไม่ครบเทอมเช่นเดียวกัน 4 อาจจะเกิดจากการเกิดการทุจริตคอร์รัปชันในรัฐบาล เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องทุจริตเชิงนโยบาย เหมือนกับการเกิดขึ้นในนโยบายประชานิยมสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณ จนเป็นที่มาของประชาชนไม่พอใจ ก็ชุมนุม เดินขบวน ขับไล่รัฐบาล ก็ทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอมเช่นเดียวกันครับ เพราะเหตุผล4ข้อนี้อาจจะมีข้อใดข้อหนึ่ง ที่ทำให้รัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่ครบเทอมได้ ซึ่งผมก็ได้เรียงลำดับไว้4ข้อครับ แต่ว่าที่ผมแปลกใจก็คือโฆษกรัฐบาลได้ออกมาขอบคุณประชาชนที่ประชาชนเชื่อมั่น ว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอมเนี่ยสูงถึง 41.68% แต่ว่าไม่ได้มาดูว่าไอ้ที่เขาว่าไม่ครบเทอมเนี่ยรวมแล้วมันสูงกว่า เพราะฉะนั้นโฆษกรัฐบาลก็ กำลังหลงประเด็น ผมก็มาวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมา ว่าผลการสำรวจครั้งนี้ ตีความรวมๆคือประชาชนส่วนใหญ่ คิดว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่ครบเทอมครับ